สวัสดีครับวันนี้ก็รีวิวนะครับผมจานรีโมทนะครับผมเป็นลูกยางนะครับ ผมงานสวยๆนะครับ ผม เม็ดนี้เม็ดงานนะครับผมนะครับจะออกนิ่มนะครับเป็นลูกยางนะครับผม เสียงจานก็ประมาณนี้นะครับผม ครับก้นจานก็ แบบนี้นะครับผมสวิตช์ปิดเปิดรูชาร์จนะครับผม เราลอง test นะครับผมอันนี้ลูกงาน กดเป็น6เป็นเอี่ยวนะครับผมเป็น6นะครับ กดเอี่ยวนะครับผมแต่ถ้าอยู่ในขอบอะตีนกาได้นะครับผมนะครับ เอี่ยว เป็น6นะครับ งานก็สวยๆนะครับผมเสียงจานก็ต้องเอาไปอุดก้นอีกครับจะดีนะครับผม กดเป็น6เป็นเอี่ยว สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณครับ